สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่เหมือนจะดีขึ้นนิดนึงนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
มีข่าวเรื่องปรับลดกำลังทหาร แต่เอ๊ะ แป๊บเดียวเอง สมเด็จฮุนเซนก็ออกมาพูดอีกแบบซะแล้วทำให้หลายคนเอ่มต้องกลับมาคิดกันใหม่เลย
ใช่ครับ ประเด็นมันอยู่ที่คำแถลงล่าสุดเลย คือมาจากเว็บข่าวกัมพูเชียทำเมยของเขาเอง เขาบอกว่าที่ช่องบกเนี่ยไม่ใช่การถอนทหารนะ
อ้าวแล้วเป็นอะไรคะ
เขาใช้คำว่าปรับทัพครับ แล้วก็ย้ำด้วยว่าจะเดินหน้าเรื่องฟ้องศาลโลกต่อ
โห
ครับ ซึ่งแน่นอนเลยว่าพอข่าวออกไปปุ๊บเนี่ย ปฏิกิริยาในออนไลน์ก็ตามมาเพียบเลย ที่เราจะมาดูกันวันนี้ครับ
ไอ้คำว่าปรับทัพแทนที่จะเป็นถอนทหารเนี่ยนะคะ แถมยังเปรียบเทียบเหมือนแบบว่า ปรับการนอนบนเตียง มันมีความหมายแฝงอะไรเป็นพิเศษไหมคะ หรือว่าก็แค่เอ่อการทูตปกติ
อืม ผมว่ามันมีความหมายมากกว่าแค่การเล่นคำนะครับ การยืนยันว่าแค่ปรับทัพเนี่ย แล้วก็ยังจะไปศาลโลกต่อเนี่ย มันเป็นการส่งสัญญาณที่ค่อนข้างชัดนะ ว่ากัมพูชาเขาไม่ได้ลดท่าทีหรือจุดยืนทางกฎหมายอะไรเลย
อ๋อ
ถึงแม้จะมีการขยับกำลังทหารให้ดูเหมือนผ่อนคลายลงก็ตาม มันอาจจะเป็นการเอ่อรักษาหน้า หรือว่ารักษาจุดยืน หรืออาจจะส่งสารไปถึงคนในประเทศเขาเองด้วยก็ได้ แล้วก็ทำให้มันยังคลุมเครือๆอยู่
ความคลุมเครือที่ว่าเนี่ยดูเหมือนจะไปกระทบความรู้สึกเดิมๆเลยนะคะ ความไม่ไว้วางใจที่เรามีกันอยู่แล้ว เพราะ feedback ในเน็ตนี่ดูจะแรงมากเลย
ถูกต้องเลยครับ คือคอมเมนต์ส่วนใหญ่เลยนะ สะท้อนความไม่เชื่อใจแบบชัดๆ มีการอ้างถึงเรื่องเก่าๆ มองว่าเนี่ยก็เหมือนเดิมอีกแล้วพูดอย่างทำอย่าง
ค่ะค่ะ
หรือบางคนก็บอกเหลี่ยมจัดอะไรแบบนี้ คือมองว่าไม่ใช่การลดความตึงเครียดจริงๆ
อืม
ความรู้สึกแบบนี้มันฝังอยู่ค่อนข้างลึก พอมีอะไรแบบนี้ออกมา การตีความมันก็เลยออกไปในทางลบซะส่วนใหญ่
แล้วความไม่ไว้วางใจนี่เองใช่ไหมคะ ที่ทำให้คนเรียกร้องให้ไทยเราต้องมีมาตรการอะไรที่มันแบบ ชัดเจนแข็งกร้าวขึ้น
ใช่เลยครับ มีข้อเสนอมาเพียบเลยนะ ตั้งแต่แบบง่ายๆ คือ ปิดด่าน
ปิดด่านเลยเหรอคะ
ครับ มีทั้งบอกปิดชั่วคราว บางคนบอกปิดถาวรไปเลยก็มี ไปจนถึงมาตรการกดดันทางเศรษฐกิจอย่างพวกตัดไฟตัดเน็ต
โอ้โห
ตัดน้ำมันก็มีคนเสนอ หรือแม้แต่ห้ามคนไทยข้ามไปเล่นพนันที่บ่อนเขมร
ค่ะ
คือมันสะท้อนว่าคนอยากให้ใช้ทุกอย่างเลยนะ เพื่อกดดันเขา บางคอมเมนต์ก็บอกว่าควรต้องเพิ่มมาตรการไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงวันที่เขาว่ากันว่าจะคุยกัน คือ สิบสี่ มิถุนานู่นเลย
น่าสนใจนะคะว่าท่าทีแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะสวนทางกับข่าวบางกระแสเหมือนกัน ที่บอกว่า เอ้ยสถานการณ์มันคลี่คลายแล้ว มันเลยทำให้เกิดคำถามเหมือนกันนะคะ ว่าแล้วข้อมูลที่เราได้รับหรือความเข้าใจจริง ๆ เนี่ย มันตรงกันหรือเปล่า
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ คือมีคนตั้งคำถามเลยนะ ว่า เอ๊ะ หน่วยข่าวกรองเราเชื่อได้แค่ไหน หรือว่ามันมีความสับสนกันหรือเปล่า ระหว่างสิ่งที่ทหารหน้างานเขาอาจจะคุยกันได้ กับแถลงการณ์จริง ๆ ที่ผู้นำเขาพูดออกมา
อ๋อ ค่ะค่ะ
อย่างเรื่องที่ว่าทหารฝ่ายหน้าโทรมาคุย บอกจะถอนทหาร แต่พอผู้นำพูดกลับบอกไม่ได้ถอน แค่ปรับทัพอะไรแบบเนี้ย
มันเลยดูไม่ตรงกัน
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีคนพูดถึงเรื่องอำนาจศาลโลกด้วยนะ คือย้ำจุดยืนฝั่งไทยว่าเราไม่ได้ยอมรับอำนาจศาลโลกในทุกเรื่องนะ ก็มีคอมเมนต์แนวๆว่า แล้วเขมรรู้ไหมว่าไทยไม่รับอำนาจศาลโลก อะไรทำนองนี้ครับ ซึ่งมันก็เป็นอีกมิติที่ซ้อนอยู่
ถ้าอย่างนั้นสรุปใจความสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ ก็คือความตึงเครียดมันยังอยู่ แม้จะมีความพยายามจะลดลดความขัดแย้งในพื้นที่บ้าง แต่ว่าคำพูดของผู้นำเขาการยืนยันเรื่องศาลโลก มันก็ยังสร้างความไม่ไว้วางใจมากๆในหมู่คนไทย
ครับผม
จนนำไปสู่เสียงเรียกร้องให้เราต้องตอบโต้อะไรที่มันแข็งขันชัดเจนไปเลย
สรุปได้แบบนั้นเลยครับ มันเป็นความย้อนแย้งกันอยู่ ระหว่างท่าทีที่ดูเหมือนจะผ่อนปรนในระดับปฏิบัติการ กับคำแถลงของผู้นำที่ยังยืนยันจุดยืนเดิมเป๊ะๆ ซึ่งมันก็ไปกระตุ้นความรู้สึกไม่มั่นคง ความไม่ไว้วางใจที่มันมีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วให้แรงขึ้นไปอีก
สุดท้ายนี้ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในเมื่อความรู้สึกของคนส่วนหนึ่ง เขาผลักดันให้ใช้มาตรการกดดันที่แรงขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่ว่าปิดด่านถาวร ตัดน้ำตัดไฟอะไรแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกันปัญหาชายแดน ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันก็ซับซ้อนมาก
ครับ
แรงกดดันพวกนี้ ถ้าเราเอามาใช้จริง ๆ เนี่ย มันจะมีประสิทธิภาพแค่ไหน แล้วมันอาจจะนำไปสู่ผลกระทบอื่น ๆ ที่เราอาจจะคาดไม่ถึงหรือเปล่า ในด้านไหนบ้าง อันนี้น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าสนใจมากครับ ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงกันแน่